คุณผู้ชมครับมาตามกันต่อครับสำหรับเรื่องราวของคุณแสตมป์นั่นเองนะฮะตอนนี้เนี่ยเหมือนเรื่องราวจะไปกันใหญ่แล้วเนี่ยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางวง Tilly Birds เนี่ยนะคุณผู้ชมได้มีการออกมาแถลงการกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะบอกว่าสืบเนื่องจากประเด็นที่มีการพูดถึงวงดนตรีของพวกเราก็คือ Tilly Birds เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมว่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นของคุณแสตมป์อภิวัชร์ตามที่ได้เห็นกันบนโซเชียลต่างๆนะฮะพวกเราเนี่ยขอเรียนชี้แจงว่ารู้จักกับคู่กรณีจริงนะฮะโดยบุคคลดังกล่าวเนี่ยเป็นแฟนสาวของ sound engineer ประจำวงนะฮะซึ่งพวกเราเนี่ยได้ทราบแล้วก็ได้ติดตามเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงปี 2516 นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเรื่องราวที่ได้รับจากทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือคุณแสตมป์นะฮะคุณผู้ชมกับ engineer ประจำวงก็คือคู่กรณีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับและเป็นเพียงการบอกกล่าวโดยไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนทั้งสองฝ่ายมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมซึ่งเนื่องจากเรื่องดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเรื่องส่วนตัวและจึงแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ไปตกลงคุยกันเองซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลที่ทางวงได้รับมาจากคุณแสตมป์และก็คู่กรณีเนี่ยก็คือการฟ้องร้องกันในคดีชู้สาวนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่คดีคุกคามแต่อย่างใดจากที่วงได้รับทราบมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเจรจายอมความกันโดยมีค่าเสียหายเราจึงวางใจว่าเรื่องคดีความนี้จบลงไปแล้วซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการติดต่อหรืออัปเดตใดๆในเรื่องดังกล่าวอีกเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นแถลงการณ์นะฮะจากTilly Birds นั่นเองนะยังไม่จบครับคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าจนกระทั่งงาน Monster Music Festival 2024 นะครับซึ่งบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็คือคู่กรณีสาวนะครับได้มีการมาช่วยงานที่บูธของวงและก็คุณแสตมป์เนี่ยได้มาพบเห็นพอดีนะคุณผู้ชมจึงมีความพยายามที่จะติดต่อเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้วงเนี่ยไล่บุคคลดังกล่าวออกนะครับไม่ให้มาทำงานเนื่องจากว่าตนเนี่ยมีความไม่สบายใจในการพบเห็นซึ่งกรณีนี้เนี่ยทางวงตัดสินใจไม่ทำตามคำขอนะฮะเนื่องจากมองว่าการจ้างงานในลักษณะดังกล่าวเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของคดีแต่อย่างใดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้ววง Tilly Birds เนี่ยก็บอกว่าขออภัยที่ทางเราเนี่ยไม่ได้ชี้แจงอย่างรวดเร็วนะฮะเนื่องจากว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลอย่างยิ่งทางวงเนี่ยจึงไม่อยากจะพูดถึงนะฮะและประสงค์จะวางตัวเป็นกลางไปจนกว่าคู่กรณีจะสามารถแสดงพยานหลักฐานได้ชัดเจนนะฮะหากพยานหลักฐานจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายปรากฏชัดเจนแล้วเนี่ยทางวงก็จะไม่เพิกเฉยและพร้อมที่จะ take action ในส่วนที่วงทำได้ต่อไปนะฮะทางนี้วงดนตรีของพวกเราขอยืนยันว่าไม่สนับสนุนการคุกคามหรือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นแต่อย่างใดครับอันนี้เนี่ยเป็นแถลงการทั้งหมดจาก Tilly Birds นอกจากนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมที่บอกว่าเรื่องมันเริ่มไปกันใหญ่เนี่ยก็คือว่าทางเพจหลักของ Tilly Birds เนี่ยนะก็ได้มีการเอาข้อความของฝ่ายชายเนี่ยที่เป็นคู่กรณีของคุณแสตมป์มาคอมเมนต์ไว้ในโพสต์นี้อีกด้วยซึ่งฝ่ายชายคู่กรณีของคุณแสตมป์เนี่ยบอกว่าจากกระแสที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลในตอนนี้เนี่ยนะฮะว่าแฟนผมเป็นซาแซงร่วมกับผมเนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็นทีมงาน FOH นะฮะ Engineer ของวงดนตรีหนึ่งร่วมกันโกหกแต่งเรื่องบุกไปตามที่ต่างๆนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะดักเจอหรือว่าคุกคามศิลปินคนหนึ่งกับภรรยานั้นผมขอยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่เป็นความจริงเนี่ยและสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้และยินยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับและก็บอกอีกด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอีกฝ่ายต่างหากที่เป็นคนที่พยายามติดต่อแฟนผมมาโดยตลอดเนี่ยทั้งชักชวนไปทำงานมอบหมายความรับผิดชอบในส่วนต่างๆให้รวมถึงหน้าที่ที่ฝ่ายนั้นเนี่ยบอกว่าทางเราแอบอ้างส่งข้อความมาหาในเรื่องงานนะครับจนลามไปถึงเรื่องส่วนตัวซึ่งยอมรับตามตรงว่าเราในฐานะแฟนเนี่ยก็ไม่ได้พอใจที่มีการส่งข้อความแปลกๆเหล่านั้นมาโดยตลอดและก็มีต่อนะฮะบอกว่าวันที่เจอหลังเวทีงาน Monster Music Festival 2023 เนี่ยผมถ่ายคลิปเอาไว้จริงนะฮะซึ่งเกิดจากณเวลานั้นผมอยู่บริเวณนั้นคนเดียวนะภรรยาอีกฝ่ายได้ตะโกนด่าผมด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและก็บอกว่าพร้อมกันนั้นตัวศิลปินคนนั้นเนี่ยเดินตรงเข้ามาผลักผมอย่างรุนแรงนะครับคุณผู้ชมผมต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้เพื่อป้องกันตัวตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือแถลงข้อเท็จจริงเพราะกลัวว่าหากเราแสดงตัวเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี้จะกระทบทุกคนที่อยู่รอบข้างนะฮะกระทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องเนี่ยที่อยู่ข้างๆวงดนตรีที่ผมรักแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาทางเราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามจากอีกฝ่าย ทั้งจากการเอาไปพูดตามที่ต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมใช้สื่อหรือช่องทางอื่นๆเพื่อที่จะหวังให้ต้นสังกัดเข้าใจตามที่ปรากฏในสื่อตามช่องทางต่างๆนะครับคุณผู้ชมในแบบที่เขาต้องการเพื่อให้ผมถูกต้นสังกัดยุติการจ้างงานและไม่สามารถร่วมงานกับใครได้อย่างที่เคยรวมถึงพูดให้น้องที่สนิทกับผมออกจากต้นสังกัดอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังไม่จบนะฮะบอกว่าในเรื่องของคดีความที่ฝั่งเราเนี่ยถูกฟ้องร้องทุกคดีเนี่ยปัจจุบันคดีความเป็นที่ยุติแล้วโดยไม่มีการวินิจฉัยว่าเรากระทำการตามที่เขาถูกกล่าวหาฝั่งเราก็คิดมาตลอดว่าคดีจบแล้วก็ควรจะต่างคนต่างอยู่แต่ไม่ได้เป็นไปตามนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมอีกฝั่งเนี่ยยังคุกคามเราในหลากหลายช่องทางจนถึงปัจจุบันทั้งนี้ผมอยากจะขอโทษทุกๆคนที่ถูกพาดพิงและถูกอ้างอิงโดยไม่ได้เกี่ยวข้องจนได้รับความเดือดร้อนโดยในส่วนของข้อกฎหมายตอนนี้กำลังปรึกษาทนายและจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับอันนี้เนี่ยนะเป็นข้อความอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่ฝ่ายชายของคู่กรณีของคุณแสตมป์อภิวัชร์เนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะก็อย่าเพิ่งตัดสินเราต้องฟังความทั้งสองฝั่งนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะจบง่ายแล้วแหละครับคุณผู้ชมเพราะว่าต่างคนต่างพูดตอนนี้เนี่ยคนละฝั่งคนละซีกโลกเลยนะฮะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและก็กับทั้งสองฝั่งที่ออกมาชี้แจงกันตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะหลักๆตอนนี้เนี่ยที่ชาวเน็ตหรือว่าหลายคนจับตามองเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการฟ้องร้องกันในลักษณะของคดีชู้สาวเนี่ยไม่ใช่เป็นคุกคามนั่นเองเนี่ยซึ่งฝั่งคุณแสตมป์เองเนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกว่าโดนฝั่งเนี้ยคุกคามนะฝั่งนี้เองก็บอกว่าไม่ได้คุกคามผมต่างหากที่เป็นคนโดนฝั่งของคุณแสตมป์เนี่ยคุกคามอันนี้เนี่ยต้องรอติดตามกันต่อไปเลยนะอย่าเพิ่งตัดสินนะคุณผู้ชมย้ำตรงนี้รอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นเองครับ